แห่ตกใจ บุ๋ม ปนัดดาฟาดเคราะห์ เล่าเหตุการณ์รถชนจากสิงคโปร์เรียกได้ว่างานนี้แฟนคลับแห่เป็นห่วงอย่างมากค่ะ เมื่อบุ๋ม ปนัดดาได้มีการออกมาโพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว เล่านาทีโดนรถชนจากข้างหลัง ซึ่งเนื้อหาในคลิปวิดีโอดังกล่าวนะคะ เป็นการบอกเล่าประสบการณ์ชวนใจหายค่ะ ขณะที่เจ้าตัวและเพื่อนสาวคนสนิทนั้นจัดทริปไปเที่ยวยังประเทศสิงคโปร์ กระทั่งรถแท็กซี่ซึ่งใช้ในการเดินทางถูกชนบริเวณด้านท้ายเข้าอย่างจัง และส่งผลให้เพื่อนที่มาด้วยกันนั้นถูกโทรศัพท์มือถือกระแทกเข้าที่ใบหน้าส่วนตัวเธอเองนั้นเนื่องจากคาดเข็มขัดนิรภัยจึงไม่ได้รับบาดเจ็บรุนแรง แต่ก็มีอาการปวดระบมที่คอและหลัง รวมถึงรู้สึกอยากอาเจียนด้วย นอกจากนี้ค่ะ บุ๋ม ปนัดดาก็ยังได้ระบุข้อความเอาไว้ด้วยว่า ต้อนรับการมาถึงสิงคโปร์ด้วยรถชนจ้า โครมใหญ่มาก โดนชนจากข้างหลัง เพื่อนฝนมือถือหลุดกระเด็นกระแทกตา ส่วนของบุ๋มระบมหลังล่างกับคอ มึนหัวจนอยากอาเจียนปลอดีที่เราใส่สายคาด แต่มันแน่นจนตัวไม่ขยับ แต่ก็เกิดแรงกระแทกหนักอยู่ ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนๆ คอมเมนต์ถามไถ่อย่างเป็นห่วงกันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ
ตอนนี้คือขึ้นแท็กซี่มาสิงคโปร์แล้วแบบรถชนจ้า หลังแบบ
มันถ่ายไม่เห็นอะ
นี่ไอ้นี่คิ้วบวมน่าจะคิ้วบวมอยู่มือถือกระเด็นใส่หัว เจ็บมากไหมมึง
เจ็บ
เออเจ็บ
Are you okay or not?
เยี่ยว
อ่ะกระแทกแรงมาก อันนี้หน้ากระแทก
你的电话有吗？
แค่นี้หลังกระแทก ไม่ไหวแล้ว
呃，写下来吗？你要？
<gasps> แรงมากอ่ะ
啊，这个都是 claim insurance 啦。
เจ็บ เจ็บหลัง
กูว่าเขียวแน่เลยว่ะ
这边是幺幺四。
เขียว เขียวสิ กระแทกขนาดนั้น อันนี้เจ็บหลังเลย
幺幺六
เดี๋ยวก็นั่งมึนอยู่ อืม
啊你。